มาวิเคราะห์ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่ง เพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นเพื่อนว่าเป็นไงใช่ไหม แต่ครูได้เห็นแล้ว ครูดูแล้ว อึ้ง เพราะเขาเขาพร้อมมากแล้วเขาปึกมาก
อือฮึ
แต่ของเรามันเหมือนกับแบบ ดูเด็กประถมกับเด็กมหาลัยอะสู้กันอะ ขนาดนั้นเลยนะ
ของมหาลัย
อืม
เออ แล้วก็สิ่งที่ครูเห็นเวลาที่เขาซ้อมกันเนี่ย คือเขาจะช่วยกันแก้ไข
อืม
เราอะช่วยกันน้อยไป คือ วัตถุประสงค์ของการจับมาอยู่ในห้องด้วยกัน มันมันไม่ค่อยเห็นว่ามาทำไม เข้าใจปะ มันก็เหมือนกับแบบ ก็มามาตามหน้าที่แต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรกัน อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยขาดตรงสิ่งเนี้ย ขาดการแชร์กัน นะคะ ฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะคอย เอออันนั้นดี แล้วก็ใส่ไอเดียตัวเองเข้าไปด้วยคือช่วยกันทุกอย่าง ในขณะที่ของเราอย่างมากก็ เออเออดี แต่ไม่มีอะไรมาแนะนำหรือว่าอันนี้ไม่ค่อยดี แต่ไม่มีอะไรมาแนะนำ
ค่ะ
เข้าใจไหมลูก คือไม่ไม่เอาสิ่งที่ตัวเองถนัด หรือว่าสิ่งที่เราเห็นมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ประสบการณ์ของเรามาแชร์กันเนี่ย เราไม่ได้เอาลงมาเทรวมกันแล้ว ช่วยกันดึงสิ่งดีต่างๆมามามาเสริมอาวุธให้กับเพื่อนอ่ะ มันก็เลยแบบว่า มองเห็นชัดเมื่อวานนี้ แม้แต่ในเพลงที่ของเราก็จะมีเพลงที่เราต้องออกมาเต้นกันกับกับเพื่อนใช่ไหมเพลงใครนะเพลงของเอิร์ธใช่ไหม
ใช่ค่ะของพี่เอิร์ธของพี่
เออ ของเราก็จะเป็นโชว์โชว์ประถม ในขณะของเขาแบบ เพลงโซ่อย่างเงี้ย่เขาออกมาแบบ
ใช เขาจัดเต็ม
เหมือนแบบครูต้องต้องอย่างเงี้ย เห็นเขาโอ้โหเอางี้เลยเหรอในขณะของเราแบบ <laughs> น่ารักกันอยู่ข้างหลัง นะคะ ครูก็ไม่แน่ใจว่าในอย่างในในกลุ่มเราเนี่ย เรามีการได้แบ่งไหมว่า คือเหมือนรู้สึกกันเองก็ได้ หรือว่าแบ่งกันชัดเจนว่าใครคือหัวหน้าทีมมีไหม
มันก็ไม่ชัดเจนนะครับ
ไม่ชัด
ไม่ได้ชัดเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราขาด direction คือไม่มีใครมาชี้ว่า ตัดสินใจเอานี้ มันไม่มีตัวชี้ อย่างเงี้ย มันก็ เออ ประมาณนี้
ใช่ค่ะแล้ว
เออ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่าความคมชัดน่ะ สู้เขาไม่ได้
แล้วทุกครั้งที่เขาซ้อมเขาเล่นจริงมากนะครูเคย
เขาเล่นจริงแล้วเขาเขาเขาแบบว่าสมมุติว่าเพลงเพลงโซ่
ดูอะ อืม
รู้ไหมเนี่ย ไอซ์ก็จะขึ้นมาร้องเป็นแคท แล้วเขาเล่นเต็มอ่ะ
เขาเล่นเต็มจริงๆ
เขาเล่นเต็มทุกรอบ
เขาซ้อมเล่นเต็มทุกรอบนะไม่ใช่มาทำขำๆทุกอย่างเลย
เออทั้งส่งอารมณ์กันคือไม่ใช่ว่าต่างคนต่างร้องด้วยนะแต่ส่งกันสุดฤทธิ์อ่ะ
อืม
คือแบบรอบนี้มันต้องเห็นนะบางสิ่งบางอย่างมันมันมันจะได้เพิ่มขึ้นทีละรอบในขณะที่ของเราบางทีเราก็
ใช่
ขึ้นมาทำหน้าที่ร้องเป็นเพื่อนเฉยๆแต่ไม่ได้มาเล่นกันไงไม่ได้มาส่งอารมณ์กันว่าแบบเฮ้ย
อืม
เพื่อที่มันมันต้องมีลูกตบกลับไปกลับมาแล้วสังเกตว่าเวลาร้องกับครู หนูจะรู้สึกมากกว่าร้องกับเพื่อนแบบโหศาสตร์มาขนาดนี้ฉันต้องสู้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออทั้งทั้งนั้นที่ครูยังไม่ได้ลงเรื่องอารมณ์เลยนะครูลงลงเรื่องร้องอย่างเดียวเงี้ยอันนี้เวลาเราซ้อมด้วยกันน่ะมันก็ต้องช่วยกัน เพลงผู้ชายเราก็ต้องช่วยกัน ไม่งั้นเนี่ย มันคิดไม่ออก สมมุติว่าเพลงเอิร์ธแต่แคทมาเป็นร้องให้เป็นซันนี่เป็น มันใช่ไหม
อืม
มันก็นึกไม่ออก ผู้หญิงกับผู้ชายมันคนละ character อยู่แล้วอะลูก มันมันไม่สามารถจินตนาการออกได้ เราก็จะเล่นกับเขาเพราะด้วยด้วยความรู้สึกว่าร้องกับผู้หญิง มันไม่มันสู้ความรู้สึกที่ผู้ชายมายืนร้องด้วยกันไม่ได้
ใช่
อย่างนี้
คือแบบ คือครูรู้เลยเพราะเมื่อวานเนี้ยครูต้องขึ้นไปร้องเป็น stand-in ของหลายคนอย่างเงี้ยพูดตรงๆนะพี่ครูร้องกับพี่ซันนี่ครูขึ้นไปความรู้สึกมันไม่ใช่สิ่งที่พี่ซันนี่เขาส่งมาให้ครูเขาก็ส่งให้กับผู้หญิงตัวเล็กคนนึงอะ
อืม
แล้วเวลาที่พี่เอิร์ธซ้อมอย่างเงี้ยพี่เอิร์ธซ้อมกับ Nest หรือซ้อมกับแคทก็ตามแต่หนูก็ส่งกันแบบส่งถึงอย่างเงี้ยในขณะที่ซันนี่เขาส่งจริงเขาเล่น คือครูที่ดูอะเราตอนที่ซ้อมครูไม่เห็นใครทำจริงแบบซัดเต็ม เลยอะแต่เขาอะทุกรอบจริงๆแล้วพอเขาขึ้นเวทีเขาไปเจออย่างแบบ ซัดคู่กันมาเขาก็ไม่มีความรู้สึกว่าน้อยเยอะอะไรเลยเพราะทำกันมาแล้ว
อืม ตรงฝั่งนู้นเขาก็จะมีความได้เปรียบอยู่อันหนึ่งคือถ้าเป็นเรื่องเต้นเนี่ยเขามีดาวเต้นหลายคน
อ่า
ใช่ป่ะ มีทั้งโซ่มีทั้ง
ค่ะ
ไอ
ซันนี่ก็
ซ์
ใช่ค่ะซันนี่ก็เต้นดี
ซันนี่ก็ใช่ สามคนคิดดูเขา tag team สามคน
เอ้ยผิดห้อง
เขา tag team สามคนเราก็ตายแล้วนะของเรามีใครที่เป็นตัว lead เรื่องเต้นบ้าง
โอ้
ไม่มี
แคท
นะคะก็เป็น
โอเค
ถ้าเราจะเป็นท่าผู้หญิง พอเป็นผู้ชายเต้นมันดูกระหยองกระแหยง เข้าใจปะ เราทำไมไม่เอาท่าในคลาสเต้นคลาส dance ที่เราเราเคยเรียนมามาประยุกต์ใช้บ้างอะ มันต้องช่วยกันคิดนะ วันนี้มันอาจจะสายไปแล้วด้วยซ้ำนะ แต่ว่า มันก็ยังมีเวลาถ้าเราเรามองในแง่ดีมันยังมีเวลามาปรับกันได้อีกหน่อยนึงนะคะ พยายาม brainstorm กันเยอะๆลูก ตอนเนี้ย ถึงแบบจะนาทีสุดท้ายแล้วอะมันต้องแบบรวมพลังสู้อะ ไม่งั้นนะ ถ้าให้ครูพูดตรงๆนะ โกรธครูก็ได้หรือหรือหรือจะ fail หรือจะหรือจะรู้สึกแย่หรือจะอะไรก็ได้นะแต่พูดตรงๆดูจากโชว์ทั้งสองทีมทีมนู้นเขาชนะเราขาด เออทุกอย่าง เขาแบบ perform เขาก็แม่นเขาแน่นอะคือด้วยความที่เขาเป็น พวกนั้นเขามีพลังอะมีพลังดึงดูดอยู่แล้วอะ พอเขาขึ้นไปยืนมันอยากดูเขาตั้งแต่แรกเข้าใจปะ ตอนนี้ถ้าเราขึ้นไปด้วยอารมณ์แบบอย่างที่เอิร์ธบอกว่า คือกลัว กลัวเขาไว้ก่อน เกรงบารมีเขาอะ รังสีเขามา
อืม
พ่นแบบพุ่งมาแรงเงี้ย เรารู้สึกว่า และอีกอย่างหนึ่งคือพอเรามีเขาเป็นไอดอล สมมุติว่าในกรณีของล้อกับซันนี่ทั้งสองคนเนี่ย มีซันนี่เป็นไอดอลทั้งคู่ มันเหมือน เราเกรงเขาตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มอะลูก มันฝ่อตั้งแต่แรกอะ เราก็ต้อง ไม่ได้ ถ้าเราขึ้นสภาพนี้เราแพ้แน่นอน ยังไงก็แพ้ แพ้ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นน่ะ
ค่ะจำที่ครูปุ้ม
เออ ใช้ ใช้วิธีคิดอย่างนี้ว่า สมมุติว่าเราออกนอกบ้านไป เราต้องไป แน่นอนเราต้อง เราคงไม่ได้ร้องคนเดียวตลอดเวลา เราต้องมีแบบไปงาน สมมติงานรวมทุกค่าย
อืม
และเราดัน แจ็คพอตไปประกบคู่กับเบอร์ใหญ่ของบางค่ายสมมุติ ที่ ที่ใหญ่ไม่พอเป็นไอดอลเราด้วย เหมือนแบบเป็นต้นแบบของเราเลย โอ้โห คนนี้ แล้วเราต้องประกบประกบเขาอย่างเงี้ย ตาย ถ้าเราแบบ
ใช่
มันต้องมีอ่ะ มันมีวูบแรกว่า เพราะฉันต้องประกบคนนี้ อุ้ย แม่เจ้าทำไงดี ยังไงไม่มีทางรอดอะไรเงี้ยแต่ต้องทำไหม
ค่ะ
คือต้องทำ มันต้องบิวตัวเองขึ้นไปให้ได้ เออ เราก็ต้องสะกดจิตตัวเองแล้วขึ้นไปสู้กับเขาให้ได้ เราต้องไม่กลัวบารมีเขาอะ เออ เขาจะเป็นใครไม่รู้แหละ แต่หน้าบนเวทีเราเท่ากัน
ค่ะจำที่ครูปุ้มบอกเมื่อคืนได้ไหมอยู่กันครบหรือเปล่าที่บอกว่าอย่าไปเป็นเงาเขาอะแล้วใน
อืม
week battle อะคือการ
อืม
battle มันเอาตัวตนของเราไป battle นะครูไม่ได้บอกว่าพี่เคเอ่อไบร์ทต้องไปทำในแบบที่พี่เคเป็นหรือหนูต้องไปแบบทำหรือมีแบบ movement แบบที่พี่ไอซ์เป็นหรือไม่ใช่แคท Nest หรือเอิร์ธแล้วก็ไบร์ทเองก็มีตัวตนของตัวเองให้เป็นคือถ้าเราไปคิดว่าเราแบบเนี่ย เป็นเงาเขาอะ มันเป็นยังไงมันก็เป็นไม่ได้อยู่ดีเพราะมันก็เป็นได้แค่เงา ครูมองว่าแบบไม่รู้ดิครูไม่เห็นสี่คนที่เป็นตัวเราเหมือนที่เราเคยโชว์เดี่ยวอะมันเหมือนมันอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งไม่ชัดเจน
อืม คือตอนนี้อ่ะการมารวมกัน มันไม่ มันไม่ได้บอกว่าต้องรวมกันตลอดเวลา เราสามารถแยกไปซ้อมได้นะคะ มันต้องมีอ่ะโหมดที่เราต้องแยกไปซ้อมเพลงตัวเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่จะมาแชร์กันเมื่อไหร่นัดกันมาว่าอันนี้มาช่วยกันดู เงี้ย เดี๋ยวอันที่เราอยากซ้อมคนเดียวบอกเดี๋ยวไปซ้อมคนเดียวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาแล้วมารวมกันแล้วก็มาช่วยกันดูแล้วก็มาช่วยกันติชม มันถึงจะได้ผลไม่งั้นเนี่ย มันก็ผ่านไปวันๆหนึ่งโดยที่ ไอ้พวกที่ยังไม่ได้ขึ้นไปถือไมค์ก็ไม่มีอะไรทำก็หลับไปคุยกันบ้างเมาท์มอยกันบ้างอะไรบ้างเงี้ย มันก็ไม่เห็นผลไม่ได้อะไรเลยสรุปไม่ได้อะไรกันเกิดขึ้นกันสักคนเงี้ย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออครูว่าเราเราไปโฟกัสผิดที่ผิดทาง
อืม
อืมแล้วก็ขาดการ แชร์ความคิดเห็น อย่างมาก อืมแล้วก็ คือบุคลิกของทีมเนี้ย สามคนเนี้ยจะเป็นดูเหนื่อยๆมีแคทคนเดียวที่ alert alert กว่าชาวบ้านชาวช่องก็ไปแจมช่วยช่วยทุกคนคือไป
ใช่
หนูช่วยหนูช่วยแต่แบบว่าแคทก็ยังไม่รอดเข้าใจปะ คือเวลาเราจะไปช่วยคนอื่นเราต้องรอดก่อน เราถึงจะช่วยเขาได้ นะคะเพลงตัวเองก็ยังไม่จบแต่ด้วยความที่มันอยู่ด้วยกันไงพอมันอยู่ด้วยกันจะซ้อมคนเดียวก็ไม่ใช่ ก็ต้องไปซ้อม อ่ะถึงคิวคนนั้นมาซ้อมเราก็ไปช่วยแต่ว่าพอเราไม่ได้มีการแบบว่าวางแผนกันด้วยว่า เดี๋ยวตอนช่วงว่างสมมุติเรารู้ว่ามีว่างประมาณสองชั่วโมง เราจะซอยเวลาเหล่านี้ให้ ให้มันมีคุณภาพได้ยังไง
อืม
ไม่มีการจัดสรรเวลามันสเปะสปะมันแบบว่า คิดอะไรไม่ออกรวมกันไว้ก่อนละกันแต่รวมกันแล้วได้อะไรเปล่าไม่ได้ ก็เปล่าประโยชน์ไปอีก ทิ้งไปอีกหายไปอีกวันหนึ่งหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยจนถึงวันสุดท้าย นี่ก็ สรุปไม่มีใครได้อะไรเลย เออเพราะว่าตอนที่ซ้อมก็ไม่ได้ช่วยกัน ก็ไม่ได้ช่วยกันอยู่ดี ไม่รู้มานั่งทำอะไรทั้งนั้นน่ะก็ไม่ต้องมาก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
นะคะแล้วก็ บางทีเราคือพอครูดูแล้วแบบว่า รู้สึกว่า เราอะยัง ยังทำงานเป็นทีมกันได้ไม่ดีพอ นะคะยังอยู่ในโหมดงานส่วนตัวอยู่คืองานตัวเองอะ
อืม
ออกมาดีอย่างไบร์ทเป็นต้นงานตัวเองไบร์ทมีเวลาตกผลึกมีเวลากลั่นกรองมีเวลาคิดมีอะไร ไบร์ทก็ออกมาโชว์ในส่วนของตัวเองได้ดีแต่ในส่วนที่ไบร์ทจะไปแชร์คนอื่นไบร์ทยังไม่มี นะ เราต้องแบบช่วยกันดูครูเห็นทีมนู้นอะเวลาเขาเข้ามาซ้อมทุกคนจะนั่ง ทำเหมือนพวกครูอะที่นั่งคอยคอยจับผิดน่ะคอยแบบว่าเอ้ยเออนี่ดีอันนี้ชอบเอา
อืม
แล้วลองแบบใหม่สิแล้วก็ตัวเองก็คิดไปด้วยในหัวว่าแบบถ้าไม่ใช่อย่างนี้ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ค่อยมีกัน ก็จะเห็นอยู่ตามหลืบตามซอกมามานั่งหลับไปหลับมามาทำไมไม่ต้องมาทางนั้นอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งอะครูจะบอกว่าเราโชคดีมากรู้ไหมที่แบบ
อืม
เจอครูปุ้มจริงๆแล้ว battle เนี่ยมันขายความเป็นตัวตนจริงนะหมายถึงว่าไม่อยากที่จะแบบไปป้อนอะไรมากครูปุ้มยังบอกว่าเดี๋ยวรอให้พวกเราอะคิดครูปุ้มบอกว่าเออเดี๋ยวดูซิว่าก่อนที่จะมาเจอสัปดาห์นี้ว่าคิดอะไรกันมาแบบไหนและอะไรที่โอเคก็โอเคอะไรที่ไม่นี่เดี๋ยวให้ไป แต่แบบสิ่งที่ที่ที่ได้กลับมาบางทีแบบหนูคนคือไม่มีอะไรเลยอะแล้วลองคิดดูว่าสมมติว่าถ้าดันเป็นครูที่แบบอ่ะก็ปล่อยมันไปก็ในเมื่อ battle ให้เด็กเป็นตัวของตัวเองจะเป็นยังไงเกิดขึ้นนี่ครูปุ้มแบบว่าไปคิดลูกนั้นคิดลูกนี้ทำนั่นทำนี่ให้เยอะมากทีมนู้นน่ะเขา เขาคิดเองเยอะมากนะครูดูเขาซ้อมเขาจะเอานั่นเอานี่อย่างที่ครูปุ้มบอกอะ
อืม
จริงๆคือเขาคิดว่าเออเอานั่นดีกว่าแล้วเขาก็เล่นในขณะที่แบบของเราอะรู้สึกว่า ครูป้อนครูป้อนเยอะยอมรับไหมครูป้อนให้เยอะมากครูป้อนให้เยอะมาก ทุกเกือบจะทุกเม็ดแม้กระทั่งประสานง่ายๆทั้งหมดต้องมาตามเก็บกันหมดทุกที่ทุกส่วนน่ะ
อืม
มันก็เลยครูก็เลยรู้สึกว่าแบบเออถ้าใน part ของเราทำงานกันหนักกว่านี้เนี่ย มันก็น่าจะออกมาได้ดี อันนี้ครูอยู่ในครูมองแบบคนกลางเลยนะที่ครูมองโอเคครูสอนพวกเราแต่ว่าครูเองอะ follow ครูปุ้มอะไรที่ดีที่สุดเขาให้กับเราครูก็รับมาจากครูปุ้มแล้วครูเห็นเลยว่าเขาทำงานหนัก ทีมนั้นน่ะตัวเด็กก็ทำงานหนักมากแต่ครูดูพวกหนูยังไม่
อืม
มันเลยทำให้ปัญหาคือบางทีนี่ไม่เข้าปาก พี่เอิร์ธใช่ไหม improvise ไม่เข้าปากบางคนไม่ค่อยเข้าปากโน้ตไม่ค่อยนี่เพราะว่ามันมาจากสิ่งที่ครูป้อนแต่เราไม่ได้แบบมานั่งซึมแล้วก็เอามาเป็นตัวเราไง
อืม เพราะครูก็จะบอกตลอดว่าสิ่งที่ครูให้ไปนะคะ ที่ครูดีไซน์มา ครูไม่ได้ล็อก คือหมายความว่า ไปร้องให้เข้าปากให้มันเป็นของภาษาตัวเอง มันจะบิดจะเปลี่ยนไปจากนี้ก็ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้บอกว่าทำไมเธอไม่ร้องลูกที่ฉันคิดมา ฉันอุตส่าห์คิดหัวแทบระเบิด
อืม
ไม่มีมุมนั้น คิดมา พอเป็นไกด์ นอกนั้นเรามีหน้าที่ปรับให้เข้ากับตัวเอง นะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งของเราเมื่อคืนบนเวที อืม มันมันไม่ค่อยเห็นความเป็นนักสู้ คือทีมนู้นอะ คือบางทีมันมันต้องหัดเป็นคนต่อปากต่อคำด้วยนะ ในในชีวิตประจำวันนะลูกนะ คือส่วนหนึ่งคือเราเป็นพวกเป็นแก๊งประนีประนอมอะ <laughs> เข้าใจไหม
คอมโพมไมซ์
พอประนีประนอมตลอดเวลา
ปณีประนอม
จ้า คือเขาเขาแบบสาดอะไรมาแล้วก็อย่างมากเราก็ขำหรือไม่ก็วิ่งไปตีทีนึงอะไรเงี้ย
จริง อันนี้จริง
เราไม่มีแบบว่า เออใช่สิอะไรเงี้ย มันไม่มีไง ในขณะที่เขาแบบสาดเราเต็มเหนียวเราแบบ อย่างมากก็ขำอะ
ใช่
หรือไม่ก็วิ่งไปหาพวกอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยไม่มีไม่มีอารมณ์แบบ พร้อมปะทะอะลูกนะคะ เราต้องออกจากโหมดนี้ก่อน
ค่ะ
ตอนเนี้ยเราต้องสะกดจิตตัวเอง ตอนนี้เดี๋ยวครูก็จะให้ ให้ทั้ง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 สี่คนเขียนสิ่งดีของตัวเองมา ข้อดีของตัวเองนะคะ โดยเทียบกับเขา หาข้อข้อเสียของเขามา คู่ที่เราต้อง battle ด้วย ข้อเสียของเขาคืออะไรมั่ง สมมุติว่าเตี้ย <laughs> อ่ะแล้วเราแต่เรายังไง
อืม
แต่เรายังไงเราต้องมีดีกว่าเขานะ
อืม
แล้วห้าข้อนะ แล้วก่อนร้องไปยืนพูด พูดดังๆ พูดให้ตัวเองได้ยิน คือบางทีมันแค่คิดไม่พอลูกมันเหมือนต้องสะกดจิต เพราะตอนนี้เรากำลังฝ่อเขาอยู่ ใช่ป่ะ มันต้องแบบ ต้องทำตัวให้ใหญ่กว่า เออแบบว่าเหมือนแบบ สมมติแบบว่า เราจะบอกว่า ร้องได้แค่นี้เหรอ
อ๋อ
เจอกัน อะไรเงี้ย เออ มันต้อง feel เนี้ย เออ ไม่งั้น ไม่งั้นเราจะปลุกระดมตัวเองไม่ขึ้น
ค่ะ และจากที่ขำมันจะขำไม่ออกนะเพราะว่าครูเห็นเขา
อืม
คือในเพลงเดียวกันอะ พอครูดูเขาเล่นอะ แล้วครูดูหนูเล่นอะมันเพลงเดียวกันหรือเปล่าวะเพราะครูต้องร้องไงครูต้องเป็นเนี่ยแล้วครูแบบสิ่งที่ครูรับมามันโอ้โห
อ่ะเขียนมา ห้าข้อข้อได้เปรียบ
หาของ
เปรียบเทียบกับเขาด้วยนะ เดี๋ยวให้พูดดังๆพูดให้ตัวเองได้ยิน
ไม่มีปากกาไอ้ปากกา กระดาษฉีก
บางทีเราไม่อยากยอมรับหรอก
กระดานหน่อยดิ
หรือเขินที่จะพูดอะไรเงี้ย
หรอค่ะ
สมมุติแบบ พูดถึงเอิร์ธเอิร์ธบอกผมหล่อกว่าผมหล่อกว่าโซ่เออแล้วพูดออกมาดังๆ
ทั้งสองคนเลยครับห้าข้อ
เออ
เฮ้ยก็รอว่าทั้งสองเลยดิ
เออ
เออก็เขียนมา ก็เขียนมา